อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นความคืบหน้าเช่นเดียวกันนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวานนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีพบศพของผู้ชายรายหนึ่งเป็นลักษณะถูกเผาอยู่ริมทางพร้อมกับรถจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยก็พบว่าเป็นศพของผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะสภาพเนี่ยนอนคว่ำหน้าถูกไฟเผาดำเป็นตอตะโกคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันเพราะว่าศพเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าผู้สื่อข่าวของเรานะคะน้องมุกทรายได้ลงไป ในพื้นที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปสอบถามจากทางพนักงานสอบสวนสภ.กบินบุรีระบุนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยศพผู้เสียชีวิตรายนี้ชื่อว่านายตุ๋ยสวนกลางอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ตรวจสอบที่เกิดเหตุสันนิษฐานค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วและก็แหกโค้งชนกับต้นสะเดาเข้าอย่างจังนะคะทำให้เสียชีวิตส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยก็เกิดไฟลุกไหม้และก็ลุกลามไปบริเวณหญ้าโดยรอบจึงทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยถูกไฟเผาไหม้ไปด้วยนะคะขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับลูกลูกสาวนะคะของผู้เสียชีวิตด้วยเล่าว่าวันก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อเนี่ย ทำอาชีพกรีดยางนะคะก่อนเกิดเหตุวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพ่อขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านนะคะเพื่อจะไปหาเพื่อนค่ะเวลาเกือบบ่ายสองเนี่ยพ่อโทรโทรศัพท์กลับมานะคะบอกว่าจะกลับบ้านจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปทางครอบครัวมาทราบอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้หนึ่งมกราคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อมานะคะว่าพ่อเสียชีวิตแล้วทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตเนื่องจากปกติพ่อก็เป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วนะคะไปฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตกันค่ะ
น่าจะกลับบ้านเพราะว่าจะโทร
อืม
ช่วงกลับบ้านไปเขาดาว
บอกโทรโทรบอกแม่ตอนเที่ยงว่าจะกำลังจะกลับบ้าน
อืม
แล้วก็มีคนไปเห็นตอนบ่ายสองโมงครึ่งร้านค้าไปเติม
สามโมงเย็น
อื
น้ำมันสองโมงครึ่ง
ม
แล้วก็ออกไปเลย
ที่เรา แล้วที่เราไม่ติดใจเพราะ
คือ แกเป็นคนที่ขับรถแบบนี้อยู่แล้วคือแกล้มบ่อยปกติแกก็ล้มบ่อยอยู่แล้วล้ม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแกขี่รถล้มบ่อยเองอ่ะบ่อยประจำ
ก็เลยไม่ติดใจ
ค่ะ
ว่าเป็นฆาตกรรมมาอย่างนั้นนะ